อะไรเนี่ย
ต้องซื้อเซต
หมายถึงผมเหรอหรือว่าใคร
โอ้บังคับต้องโอเล่นเนี่ย
เอาก็เล่นแหละก็เล่นดี
โอ้ผมเลยที่ละ
โอ้ไม่ได้
วัดต่อฟักตกได้ไงวะ
เกมเป็นยังไงบ้าง
เออเกมจ้าเกมคุณภาพ
เห็นทุกอย่าง
โอเคนะ
ตกตกตกได้ไงอ่ะเอ้าเมื่อกี้คือแกว่งขึ้นมาแล้วนะอะไรวะไอ้เหี้ยเกม
เป็นสองร้อยลูซิโอพี่อันตรายมากพี่บอกเอ้ยไม่ใช่ฟาร่าพี่อันตรายมากพี่บอกเลยครับ
โอ้ยโอ้
อาร์ตพี่ทำแบบนี้กับผมงั้นหรือ
อุ้ย
พี่ตาม
ไอผมออฟฟิศคุณดูชื่อดี
ต้องโอ้
โอ้โหโลมาก
โลอะไรไม่โลฮิวอยู่โลได้ยังไง
มันจอดเลยต่อยไม่โดน
เอาแล้วฟารากลางเอ้ยผมขอหนึ่งหนึ่งฟารายาขอร้อง
เออ
ๆแล้วมีมันบินไปก่อนด้วย
เอาหนึ่งหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาเลือดเต็มเอาเลือดเต็มเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาไม่มีที่เกาะเอาเลือดเต็มเอาเลือดเต็มเอาเลือดเต็ม เลือดเต็มไหม
อย่าวัดกับพี่ไม่เอาเสียจังหวะ
ทำอะไรเหนื่อยๆมาที่ร้าน
ขอยิ้วหน่อยพี่ขอยิ้วหน่อย
ได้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 ฮิวอยู่ฮิว
เอออะไรฮิวอยู่ฮิวฮิวฮิวอะไรอะไรเป็นไงบ้างเลือดเต็มยัง
เต็มเลยเต็มแบบเต็ม
ระวังครับทุกคน
พี่น้อง
โอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ถอยไหมพี่
สวัสดีครับ
ดีนาย
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยขอโทษ
อ๋อขอโทษจริงแล้วขอโทษโอเค
อาโต้
โอเคเลยพี่ต้อง
ดีนะเมื่อกี้ดีจะโดนตายลง
ไม่ได้ลอย
หนูหลังไม่หนู
ยีดยีดเจ็ดหก
ครับ
หลังไม่หนูอ่ะเข้าไปแล้วออก
กับตอนพี่หันไปกับ
เดี๋ยวระเบิดให้พี่ระเบิดให้
ไม่เห็นดิ
หนูวางไข่เหยียบขี้หนูตายเออโอ้ยแล้วโอ้ยโลโล
โอ้ทำไมมัน
ขอโทษให้ระเบิดด้วยนะให้ระเบิดด้วยนะ
อุ้ยโอ้โหมาแล้วบนหัว
อุ้ย
ฮิวเราไปหน้าเลย
โลคู่
โอ้ย
ใครไปไหนเอ่ย
ไม่โดนงั้นด้วยกระจอก
เอาหนีไปนึกว่าจะหยุด
เลย
โอ้โห
ฟาราดิฟฟาราดิฟ
ฟาร่าดิฟยูโน่ฟาร่าดิฟอ่ะ
มีคนพูดพี่พี่เฉย
ไม่ฟาร่าเราสิพี่
ไอเด็กเวน
ก็มาดิ
ก็มาดิหนูอ่ะหนูดิฟอ่ะ
เออก็มาเด้ก็มาเด้
เออหนูดิฟอ่ะ
สู
อุ้ยอุ้ย
โต
ว่าไงเหมย
เมาพี่แป๊บนึง
เอ้ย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 
easy เหมย
อีเหมยอุ้ย
บ้าน
เออโอ้มีเมอร์ซี่พ็อกเก็ตมาด้วย
ครับเนี่ย
เมอร์มาด้วยเหรอพกเมอร์มาด้วยเหรอเนี่ย
เมอร์เมด
โอ้ย
โอ้
เจจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้พี่ทำไปแล้วเนี่ย
ค่าตะโอค่า
ตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่มีนโยบายเล่นเมอร์ซี่ด้วย
ว้าย easy เหมยอ่ะ easy เหมยอ่ะ
โอ้ยไม่ควรตีเลยจริงเลย
พี่นงพี่นงสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยเราเนี่ยชอบจริงเลยเวลาเก่งแบบว่า
พ็อกเก็ตอัดหน้าตาย
อุ้ยไม่ทันไปแล้วแบต
ต้องให้ไกด์ย่อ
ไม่
ทำอะไรเนี่ย
ใจเย็นนะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะตองโอง่วงเหรอเราอ่ะ
ทำได้ยังไงลูก
โอเก
โอ้โห
ตองโอตองโอคือ
พี่พีทักเก็ตมา
อุ้ย
เราเราต้องการอะไรจากหนูหนึ่งตัว
อุ้ยอะไรมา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 บินมาบินมาบินมา
อุ้ย
อร่อยอร่อย
ฟ้าไปแล้ว
ไม่เอาเจ็ดหกได้ไหม
พวกเมย์ผมไปแล้ว
โก้น้ำแข็ง
ก็ได้อยู่เนี่ย
อย่าโอ้โห
ขอไปขอไข่ไหมขอไข่ไหม
อุ้ยอุ้ยเยอะมากลดลงแขน
นี่ไอ้จังไรมึงไม่เห็นจริงๆเหรอ
เออ
เซนยาต้าที่อยู่ข้างๆเมื่อกี้
แมวมันกลัวนะ
พี่พี่ตองอย่าโดนนะ
คนโทษแมวแล้วเก่ง
โอ้อย่าโทษแมว
เออคนโทษแมวอ่ะ
โอ้อย่ามูลี่อย่าโทษแมวไม่เอา
อย่าโทษแมวอย่าโทษแมวก็แบบว่ากดพุ่งแล้วตกไปเลยนะน้อง
เลยป้ายนะน้องๆน้องเลยป้ายเองอย่าโทษแมวเดี๋ยว
ๆเออพี่ตันอย่าไปบูลลี่น้องเขา
ลองโดนแมวทับที่วางเมาส์แล้วแบบไม่มีที่จะเลื่อนเมาส์ปะลองปะ
เราก็เลื่อนแมวแทน
ก็ไม่เคยครับ
เออเลื่อนแมวแทนเห็นไหมทุกปัญหามีทางออกทุกทางออกมีปัญหา
เลื่อนแมวได้ที่ไหนแล้ว เพราะว่าแมวแบบแมวแบบเราต้องเน้นเป็นหลัก
กัดแมวคืนเลย
มีคนแมวแมวอ่ะ
เราต้องยก
ใจเย็นนะ
รู้เลยว่าใครพี่คิมแน่ๆ
มีคนมีคนจะพรากผู้เยาว์
ฮะไม่ได้นะ
เจ็ดหกเจ็ดหกโฟกัสปาร่าไม่เอานะเล่นยาก
ผมฮิวเออ
สวยครับผม
เล่นยากเลยอะบอกเลย
เฮ้ย
เออ
สวยครับผม
มีคน
ฝั่งนู้นก็ยิงซะแม่
เออเขามีคนชู
เอา
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่ตก
เดี๋ยวพี่ตกไอ้บ้าเอ้ย
ตก
อุ้ยผมก็ที่ผมผลักเพราะอยากให้ตกไงพี่
อ๋อโทษทีที่ไม่ได้โง่จะตกขนาดนั้นนะ
มาอีกแล้ว
สวยพี่
เขาจะ
งานเล็มโดนไปแล้วครึ่งหลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอยู่ไหน
เนี่ย
ผมไม่ได้บินเลยผมไม่มีปีกผมเป็น
เอ้ยนึกออกแล้วเล่นอะไรดี
ไม่
ฟาร่าตกนรก
ลิงมาเลยเหรอ
เฮ้ย
พี่อาร์ตจะใจร้ายเกินไปไหมพี่
สองร้อย เอฟ พี เอส
โอ้โหใจร้ายเกินไปไหมพี่
ว้า เอ้าทำไมไม่ขึ้นของผมอ่ะทำไมเป็นฟาร่า ผมก็เป็นคนผลักอ่ะ
พี่เป็นคนผลักพี่เป็นคน
อะไรวะไอ้เชี่ยไม่เก็บกาก
มอนดิบอยู่เนอะ
มันเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องนะไอ้ฟาร่า
โอ้ยหลมอ่ะ
เออตีกันแล้วล่ะล่วงไอ้มันล้อม
ให้พี่คนเดียวเลยพี่อาร์ต
เจอได้ของจริงเลยนะเราเนี่ยของจริงเลยนะ
โอ้โหเก่งแม่งแบบว่าเดี๋ยวบอกเลยนะ
โลมากฟาร่าโล
ดีๆมันไม่เล่น
ไม่โลไม่โลไม่โล
แต่ว่าแบบทุกคนก็
อุ้ยเอารอดได้ไงวะเนี่ยถามจริง
โอ้ยทำไมเดสก์ท็อปมันแป๊บนึงนะคอมมันเดือด
อะไร อะไรกัน
โอ้โห
โอ้เกือบตกกู
ไม่รู้ว่าในดิสมันดัง
น้องขอตั้งเต็มจอแป๊บนึงได้ไหมอะเดสก์ท็อปมันเดือดอะ
แต่ในพีเอสดังมาก
อย่าขยับ
โอ้ยพี่คิมไอ้นะผมขอโทษ
ครับ
ได้ยินต้องต้องโอบอกจะปรับนี่แบบเล็งปืนไปหาเป้าไป
ออกไว้
easy แม็กกี้ เอ้าเฮ้ยกูตกเฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย easy ball
แก๊สมาล่าแก๊สยังไม่ตายยัง
ไปยิงผมอีก
กูกดกระโดดอยู่แม่ง
มีคนดอง
ไม่ยอมตาย
ทำไม
ฉันไม่ยอมตายหรอกนะ
ก็ให้น้องบับเบิ้ลให้ก็ได้
ขอบคุณ เหลือ
อ้าวตันเว้ย
โอ้ยระเบิด
ไม่ตายได้ไงวะ
ผักกูระเบิดรู้จักไหม
อุ้ย
หลวงพ่อเข็ม เออใช่หลวงปู่ด้วยว่ะ Discord ไลฮา Discord ไลฮาใต้ฮาแล่
เอาเอาเจ็ดหก
ลิงลิงโดดลิงโดดลิงช็อตลิงช็อตลิงต่อยลิงจะตายแล้วขอโทษครับโอลิงตาย
ใครยิงได้คะพี่เหลายิงให้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวปุ๊บออก
สวย
ผมถอย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นจริงจังเกินไปนะฝั่งนู้นนะ
ไม่ไม่ โอ้ดูทีมตัวเองเถอะพี่มาว่าคนอื่นเขาว่า
โอ้ฟังมากพี่ต้อง
ฝั่งนู้นช่วยปล่อยให้ผมเป็นอย่างสนุกเลยครับผมขอร้อง
ก่อนร้องเลยเหรอ
เฮ้ยตรงนู้น
โอ้ย
เต็มหน้าเลยนี่ไง
แต่บางจอยอีกแล้ว
easy แม็กกี้ไปเลยอ่ะเออ
อุ้ยโอ้โหเก่งเอาสายยามีกับกระเทยมี
อุ้ยอุ้ย
อ่ะแล้ว
ไม่เอาแซลมอนดี
โอ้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 
ไอ้ยอมเลย ตีเลย
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นพี่ต้องพี่ต้องมี ultimate นะพี่ต้องมี ultimate
วีน
พี่ต้องมี ultimate นะพี่
easy แม็กคี
คนตีนเลย
เตรียมเข้าพอยแล้ว
พี่ต้องไม่มีได้ยังไง
อ้อมซ้ายอ้อมขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังก็ต้องไปแล้ว
คนตีนเลยไม่ตีไอ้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 กระเทยเนี่ย
พี่พี่
มาแล้ว
พี่ไปพักก่อน
พี่เชื่อผมไหม ว้าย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 
อุ้ยยาวยาว
easy แม็กคีไปเลยนะ
เลย เกลียดเสียงมากเลยหรือว่าเกลียดเสียงมากเลย
เหรอ เอาเอาพี่
โอ้ยพี่ต้องพี่ต้องเดิน
ยอด
ผมทำไม
อะไรเจหรือใครน่ะที่เล่น
ชนะได้พี่ชนะได้ชนะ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 
เออ
ซาเลีย
อ๋อ
โห
นี่ได้อยู่ไม่น่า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 ไป ไม่น่าไม่น่า
winnable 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 เออ
อะไรไม่ขี่
อันติหนูทันพอดีอ่ะเมื่อกี้ไม่งั้นไม่งั้น
ยิงโดนนาเฉยเลย
โอ้โหอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
อะไรวะ ยิง ยิงจะยิงก็ขี่ไปโดนนานาอยู่ข้างหลัง
นี่นี่นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย easy แม็กคีแม็กคีดิปอ่ะอืม
เออเออ เอาสิ พิมพ์เดชรออยู่
เออ
ตกหนักมากเลย
เดี๋ยวเสริมให้เดี๋ยวเสริมด้วยอ่ะ
เออ
เออจัดมันเลยแม็กคีกระจอก
เออไปเล่นกับใคร
ใครเล็กอ๋อไอ้เหี้ย นี่อะไรเนี่ย ไอ้พวก
เก็บทรงผม
ตอนแรกพี่จะอ่านเป็น
เป็นหัวเราแก
ใช่พี่กูแล้วฝั่งผมก็คือแบบมีแบบมีเบอร์ตองอีกตัวนึงอ่ะไหนจะมีเก่งอีกไหนจะมีเจอีกอ๋อ
ไปด้วยนะพี่
อย่าร้องดิเราอย่าร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้น่ะมีคนพูดที่คือคือคือมึงไว้พี่กันเดียวเดียวพี่
ต้องนับ
กับตันจะพ่ายแพ้ดิเราเจ้าพ่อ toxic อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยพี่ดูพี่การเลยพี่อันนั้นน่ะเบอร์ตอง
พี่รอซื้อ
ไม่เคี้ยวหรอโดนล่อซื้อโดนล่อซื้อ
โอ๊ยโดนอะไรวะอ๋อ
เดี๋ยวรอซื้อ
โดนล่อซื้อจริงนะ
จะไม่คุยกับทุกคนแล้วไม่ไหวแล้ว
อุ้ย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 
แต่โบโย่เนี่ยโคตรเยี่ยเลยอย่างชอบเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าจะไปย่อกับตันบอกพี่ด้วยพี่จะได้ ย่อ
อุ้ย
ลงมากช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยเร็ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องโบโย่ต้องโอ
เอาพี่ยอมแทนเลยพี่แป๊บนึงไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเขาฆ่า
เอ๊ะมันตายไปแล้ว
อย่าทำกับพี่อย่างนี้
ไม่ได้
ได้พี่ผมไม่ยอมหรอก
ก็ทิ้งผมต่อหน้า
พี่ไปบินสนุกเกินไปแล้วผมไม่ยอมพี่
พี่ขออีกหนึ่งนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแม็กกี้ดิ
อุ้ยผมอยู่บน
เล่นแม็กกี้
คุณต้องอยู่บน
อ่า
ลองลอง
โอ้ไม่โดนเลยได้ยังไงวะสติ๊กกี้บอม
กูสู้กูไม่ได้อยู่แล้วไงไอวีน
ปล่อยแม็กกี้ให้โดนหนีอย่างเดียว
ไม่ได้แล้ว
ยิงแล้วเขายิงไปแล้วเขายิงไปแล้ว
ไม่เก่งไม่เก่งเขาอยู่ตรงนั้นแทงอยู่ตรงนั้น
ไม่เอาพี่ต้องพี่ต้องไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้
ต้องอย่าทำ
ทำไมลิงตัวโดนยิงหัว
เอ้ามึงโปรอะ
โดนตัวยิงตัวโดนหัวเฉยเลย
ไอ้บอล
ลิงเข่าทำไมโดนหัวลิงตัวทำไมโดนหัว
เอาวันใบเล่า
ไม่พูดไปงั้นโดนละ
ไม่ยอมตายคนเดียวหรอก
แล้วมึงอะไอวีน
มีครูดาวยิวอยู่
ซาเลียมีบับเบิลเอ้ย
ขี่ไปเล่นแท็กกันไงวะ
มี
เอ้าชิบหายมึงลืมเหรออุ้ย
อุ้ย
ปกติกูไม่ค่อยได้จัดแม็กกี้
อุ้ยคุณคิม
ลองโตลง
พี่จะตายแล้ว โอ้โห ไม่มีใครมาเลย
อาโต้โอ้พี่อาร์ต
ล้อ
โอ้โห
แล้วเอาแล้วทำไมผมไม่ตาย
พี่ออฟฟิศเขาไปฝั่งนั้น
ใครก็ไม่รู้ขอบคุณมาก
ทำไมผมเป็นผู้รอดชีวิตทำไมพระรอดชีวิต โอ้เข้าแรกไม่เป็นไร
ต่อไประเบิด
อุ้ยเข้าต่อไปงานวัดเลย
แรกไม่เป็นไรแล้วต่อไป
ต่อไปรอสวดเลยพี่
ลงมาไหมอะปลาเขาจะลงมาไหม
ไม่รู้อะไรอยู่ไหนอ๋อ
ฟาร่าตาย
ไม่มาแล้วต้องลง
ถามมิ่งมันโคตรเหี้ยเลยพี่ไก่
โอ้สักทางเถอะครับพี่ครับ
กาโฟกัสพี่เจไม่เอา
โอ้พี่ฝั่งพี่ที่โฟกัสผมทุกตัว
ฮะเดี๋ยวใครใครลงงาน
อุ้ยโลโลโล
โอ้มาเถิดนะอะไรเนี่ย
ว้ายชีดิ
โอ้มาเถิดนะอะไรแม่เร็วเร็วอย่าช้า
ก็คือก็คือปากไปแล้วอะ
พี่แม็กกี้แม็กกี้โลแม็กกี้โลทุกคนสู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามไปเดี๋ยวตาย
เขาจะเดินฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากันเนี่ยพอเดินฝั่งขวาก็ไปฝั่งซ้ายพอเดินฝั่งซ้ายเขาไปฝั่งขวา
เอองั้น
อุ้ยตายเฉย
อ้าวพี่กาย
อ้าวคุณแชร์
ไปดูไปดูอนิเมะก่อน
เอากำลังจะชวนพี่
ลืมลืมไปว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
เข้าขวาเดี๋ยวพี่เข้าขวาเข้าขวา
ไป My Hero Academia เดี๋ยวไม่ทัน
ครับผมอ้าวมีมันมา
My Hero Academia
ฮีโร่
มันมันมันจะเข้า Netflix วันจันทร์แล้วอ่ะ
ไอ้ภาคสี่ภาคห้าใช่ไหมครับ
รุนแล้วแหวว
ใช่ซีซั่นห้า
อุ้ยอุ้ยไฟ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 
อุ้ยแม็กกี้
ไล่ดู
อุ้ยกี้ไปเลย
ไปไป
พี่แหววสู้สู้
ระเบิดจังแล้วแต่มันยิงตุ่มๆ
อุ้ยโลมากอุ้ยแม็กคีโลมากแม็กคีโลมากเข้าหัวเป็นนัด
โอ้ว้าว
อย่าเป่าโล่แล้ว
จะเป็นโอ้โหมันยื้อไม่ได้แล้วอ่ะมันจะเป็นต้องแต่อ่ะ
ไม่ได้
เออ
มันลอยไกลจัง
ทำอะไร
ค่าเรียมรอบเองก็ภูมิใจละ
แม็กคีมาก
อุ้ยอุ้ย
ซีไหม
ไม่ได้กระเทยอ่ะไอ้กูช่วยยังไงอ่ะ เดี๋ยวแล้วเกมกูไม่เห็นเอ็กเอ็กเอ็กโคมาฆ่ากูเลยกูไม่โดนเอ็กโคฆ่าตายเลย
เอ็กโคมาไล่ฆ่าพี่
ยังปั่นเลย ยังชอบเลย เออแผ่ติ๊กเกอร์ด้วย
เออ
แปติ๊กเกอร์
เออห้าบุ๊บ บุ๊บห้าตัว
เราเป็นเข้าคิวห้าตัวเนี่ยคือเปิดพอยต์มาตัวแรก
เกลียดอ่ะเก่งเขาว่า
ชีดิฟ
ได้ทุกอย่าง
อะไรกันครับพี่ใครเป็นคนนำพา
พี่เรียนไปแล้วเหรอ
อ่ะขอรีคอมหน่อยครับเอพี
โอเค
เดี๋ยวขอขอไปขอไปเป็นไอดีก่อนเพราะว่าตอนนี้มีนโยบายไม่เล่นเมอร์ซี่
ไปไปครับ
เอาไปแล้วเหรอพี่ไก่
พี่กายไปแล้วเหรอ
พวกเลยบายบายก่อน
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ
ก็เห็นว่าจะไปใครไม่รู้
ไม่มีไม่มีพี่เขาไปเปลี่ยนรหัสคนนึง
เปลี่ยนรหัสกับรีคอม
คนนึงแล้วก็ไปรีคอมคนนึง
อ๋อเห็นว่าอ๋อครับครับ
เรื่องเยอะนะสองคนนั้น
รัสเซลคุณคุณ
บราซิล
เฮ้ย